กุ้ง สุธิราชเคลื่อนไหว อายเด็ก หลังพิธาถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สส ต้องบอกว่าล่าสุด กุ้ง สุธิราชนั้นก็ไม่อยู่เฉย เคลื่อนไหว อายเด็ก หลังศาลรัฐธรรมนูญ สั่งทิมพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สส วันที่ 19 กรกฎาคม ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญ มีมติเอกฉันท์รับคำร้อง กรณีหุ้นสื่อไอทีวีของพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และมีมติตามเสียงข้างมาก 7-2 มีคำสั่งให้พิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสตั้งแต่วันนี้ จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยต่อมาพิธาได้กล่าวยอมรับคำสั่งศาลกลางที่ประชุมร่วมของรัฐสภา เพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่ 2 โดยบอกว่ารับทราบคำสั่งและจะปฏิบัติตามจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยเป็นอื่น ขออำลาประธานรัฐสภาจนกว่าเราจะพบกันใหม่ ฝากเพื่อนสมาชิกในการใช้รัฐสภาดูแลพี่น้องประชาชน ผมคิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคม และถ้าประชาชนชนะมาได้แล้วครึ่งทาง เหลืออีกครึ่งทาง ถึงแม้ผมจะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ แต่ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคนช่วยกันดูแลประชาชนต่อไป เมื่อกล่าวจบ พิธาถอดบัตรประจำตัวสสของตัวเอง วางลงบนโต๊ะ จับมือกับเพื่อนสสพร้อมชูกำปั้น และล่าสุดกุ้ง สุธิราชนั้นก็ไม่อยู่เฉย เคลื่อนไหวแล้ว หลังศาลรัฐธรรมนูญ สั่งทิมพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สส โดยเขานั้นได้โพสต์ข้อความสั้นๆว่า แล้วจะใช้หลักการไหนให้เด็กเลือกประธานนักเรียนล่ะทีนี้ อายเด็ก